โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในรายการ PTV ครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณน้ำตาลครับ สวัสดีครับคุณน้ำตาล ไป วันนี้เราจะเล่นมินิเกมอะไรกันดีครับ งั้นเล่นมินิเกม ส่งเซิร์ฟอะไรวะ แป๊บหนึ่ง เครื่องพี่มันค้าง โอ้ มีความแหลก IP อะไรครับ ตัวอะไรมั่งนะ MC ขีด
N T
MT เหรอ
N
ตัว N N แล้วก็ตัว T แล้วอะไรต่อ
จุด D D N S จุด N
อะไรนะ
N E T
NET อะนะ
จุด D D N S
จุด ตัว D อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่ง จุด D D แล้วก็ตัว N แล้วก็ตัว S ใช่ปะ
อืม
N S แล้วอะไรต่อ
N จุด N E T
จุด N E T เสร็จแล้วก็ตั้งแบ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 เสร็จแล้วก็เล่นกันเลยครับ
เซิร์ฟ survival หนูรวย
อ้าว ทำไมพี่เข้าไม่ได้วะ
คนเต็มป้า
มันบอกว่า IP ไม่ถูกต้องอ่ะ
เดี๋ยวเขียนให้ขีดบนนะไม่ได้ขีดล่าง
ก็ขีดบน
เดี๋ยวเขียนให้ไปแล้ว
เออ ส่งมาก็ดี ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงเขานะครับผม
แต่หนูไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ใช่ ได้ยินเสียงตัวเองเนาะ <laughs> ส่งมายังครับ
เราเป็นคนค่ะ
ครับ
คนที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแบบ
อ๋อครับ ต้องเรียกว่าคลาส คาตอม
ส่งแล้ว
ไหนวะยังไม่เห็น อ๋อ พี่ลืมจุดตรงนี้ว่าแล้วทำไมมันถึงไอ้นี้
หนูเขียนเป็น GAN นะ
จุดแล้วก็ pp แล้วเสร็จแล้วก็เฮียอะไรวะ ppns จุด ne เออ e e t ลองดูได้ไหม
EDNS นะ
อ้าวเฮ้ยกลายไปว่าคุณลบเฉยเลย
พี่เขียนว่า PG ไม่ใช่
แป๊บหนึ่ง M ตัว M แล้วก็เป็นตัว C หรือว่าตัว E วะ
MC
MC ขีด NT จุดแล้วก็ DDNS แล้วก็จุด NET เสร็จแล้วก็เขียนว่า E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  ไป โอเคเข้าได้แล้ว
ตำแหน่งออกงานเฉยเลยว่ะ
พี่เข้าได้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปหาที่สบาย
กำลังเข้า มีเซิร์ฟมินิเกมอะไรบ้างอะ
อันนี้อะนะ
อือฮึ
PVP
มี PVP แล้วเซิร์ฟสงครามเตียงมีไหม
ไม่มีมาเป็นอาชีพรอดนะ
เหรอ สมัครไงวะ
มา ก็เราอินทำไมอีอาร์เตอร์ไง
ครับ REGISTER แล้วก็เว้นวรรค
มีตัวมาคือไหม
507ไป โอเคเข้าได้แล้ว
พี่มันนี่
โอ้โหแหลกมากเลยเซิร์ฟนี้ ไม่ได้ใส่
ไม่แหละ
ไม่ได้ใส่ texture pack
ไอตัวเนี่ย ไป
มันเขียนชุดกอโซว่าของกากไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ใช่ เห็นหนูไหมเนี่ย
เห็น แต่ว่ามันแหลกมากเนี่ย
ไป
พี่ไม่ได้ใส่ texture pack มัน lag เงี้ย และไอเซิร์ฟ Apple Craft ก็ hack เอาไปอีกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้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 
เอามาเรื่อย
น้ำตาลช่วยพี่ด้วย พี่จะหลุดเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าแม่งโคตรแหลกเลย
ๆเข้าไปเรื่องนี้ก่อน
อ่ะ น้ำตาลพี่เข้าไปไม่ได้
แล้วใครของ
พี่ติดบั๊ก
ไม่อะไรเหนียว
โอเค
พี่ทีวีมาหาหนู
พี่มาแล้ว แล้วให้พี่กดเลือกกันไหนเนี่ย
หนูเลิกไปแล้วคือเขา ซื้อของแบบ
น้ำตาลเลือกซื้อของอะ เงินมาให้ 1,000 บาทกูจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
PVP สร้างบ้านสร้างบ้านได้ตังค์ปะ
มันไปต้องไปเลือกชื่อก่อน มาไปสปาก่อน
เลือกอาชีพเลือกตรงไหนอะ
เดี๋ยวขอไปเลย มานี่สีสปา
นี่น้ำตาลอยู่ที่สปาวใช่ปะ
อ่า
เออพี่ออกจากสปาไม่ได้ติดบั๊ก
เนี่ยมา นี่ไง อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
เออเห็นแล้วแต่ที่รู้ๆคือมันแหลกมาก
เดินตามมา
ได้ โอ้โหโคตรแหลกเลยไม่ได้ใส่ texture pack เนี่ย
ต้องมาขึ้นสะพานก่อน นี่ไง
ไหนวะ
ตรงเนี้ย
พี่ตอนเวลาพี่ขึ้นบันไดลงบันไดแม่งโคตรแหลกเลย ตรงนี้เป็นอาชีพหมดเลยใช่ปะ
อ่า
เข้าไปที่ดูอาชีพใช่ปะ
อ่า ไม่นี่ไง
อาชีพขุดหินอาชีพน้ำตาลจะอยากให้พี่เลือกเป็นอาชีพอะไร
หุ่นมันยัง หนูเลือกอาชีพตัดไม้
พี่ก็เลือกอาชีพตัดไม้วะ
เออไปไป แล้วในหนูไปดูก่อน ถ้าแอดเพื่อนเขาโปรเทคทำไง
โอเคพี่เลือกเป็นอาชีพตัดไม้ละ
โอเค
น้ำตาลหายไปไหนวะ
เลือกโปรเทคบ้าน อ่าครับ INVIT โอเค พี่ทีบีมา
ทีพีไงวะ
ก็ทับ TPA ไง ก็ชื่อตาม
ทับ ทีพีเสร็จแล้วเว้นวรรคแล้วก็เขียนชื่อน้ำตาลใช่ปะ น้ำตาลเขียนไงวะ
TAM
T E A M
T E A T M
T A
M
T T A M ใช่ไหม
อ่า
T A M แล้วก็ Z A
ใช่
507ไป มันบอกว่าพี่เขียนชื่อน้ำตาลผิดว่ะ
นี่ที ส่งไปเลยค่ะ
ครับ TP เว้นวรรคแล้วก็
TPA
TAM เสร็จแล้วก็ ZA 507ทำไมพี่ TP ไปหาน้ำตาลไม่ได้วะ
พี่ต้องเขียน TPA
อ๋อจำได้ละจำได้ละ ต้องเขียนว่า TPA เว้นวรรค ZA
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว พี่นี่ได้ละ
เออ
นี่น้ำตาลสร้างมาสวยว่ะ
ทุบไม่ได้หรอกพี่
คือไม่ใช่ แต่พี่ขึ้นบันไดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรติดบั๊กเนี่ย
ติดโผล่
โอเคขึ้นได้ละ อาชีพตัดไม้ต้องไปไหนวะ
ไปหาของ เลยพี่ขโมยของหนู
ได้ลักไก่ เพื่อนบ้านกันละกัน เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้านกูตัดไม้ทิ้งแม่งเลย เอ้ยทำไมตัดไม่ได้วะ ก็อย่างวันนี้ก็สนุกสนานก็พอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ เออนี่เดี๋ยวทอง